บาวแดงจับจริงแจกจริงบาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
จับจริงแจกจริงและยังคงแจกหนักแจกต่อเนื่องอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากมาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านคนต่อไปกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
รู้ไหมคุณน้ำค้าง
น้ำแข็ง
อ๋อโทษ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 
เออ
ไปนึกถึงคนอื่นเข้าไงโทษที
เออ
คุณน้ำแข็ง
เออ
กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าดูตั้งแต่หัวจรดแล้วเนี่ย
อ่ะหัวจรดเท้าหรือเท้าจรดหัว
ทำงานเก่งล่ะ
อ่าไม่ใช่อะฟ้องเก่งเอ
โอ้ย
อ
คือต้องทำงานเก่งสิแต่แต่ถ้าเกิดใครอยากต่อยอดคาราบาวแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือว่าคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
เออ คาราบาวเขาแจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
่ ส่วนวันนี้นะใครจะเป็นเจ้าของมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่เก้าร้อยสิบไปอย่ารอช้าไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อืม
โกยเลยดีกว่า
มาแล้วฝาจากทั่วทุกภาคอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหดูสิ ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณธนพลพลศรีจากจังหวัดร้อยเอ็ด
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด